หลายคนที่เกิดมาในโลกนี้ นะ เวลาจะลาโลกไปแล้วบางคนตายตาไม่หลับ ตาเหลือก ตาค้างอ้าปาก สะดุ้งผวา นอนดิ้นทุรนทุราย เกิดจากอะไร โดยธรรมดานี่โยม คนเราจะประกอบไปด้วยบางคนทำบาปเป็นอาจิน ทำปาณาติบาต หรืออทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร ชอบกล่าวคำเท็จชอบพูดคำหยาบกล่าวคำเพ้อเจ้อติดสุรายาเสพติด ทานไม่ให้ศีลไม่ได้รักษา ก็ทำนิดๆหน่อยๆแต่บ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอัธยาศัยเขาสะสมบาปไว้มาก เหมือนฤดูร้อนที่ตั้งอยู่นาน ต้นไม้ก็เหี่ยวใบไม้ก็หล่น ดินก็แห้งไฟป่าก็เกิดได้ง่าย ฉันใด จิตใจของคนประเภทนี้ ซึ่งไม่มีบุญเป็นที่อาศัยอยู่ในใจเลย วันวันหนึ่งเขาเจอพริกก็ลักพริกเจอมะเขือก็เอามะเขือ อะไรพอหยิบพอฉวยได้ก็ทำอยู่เป็นนิจประจำจากบาปเล็กน้อยจนกระทั่งถึงบาปใหญ่ ฉ้อราษฎร์บังหลวง เวลาจะตายเนี่ยโยม อารมณ์เหล่านี้ก็จะมาอยู่ในใจของเขาอยู่ตลอดเวลา มันเกิดอยู่ในใจตลอดจนกระทั่งเป็นภาพปรากฏ เช่นเห็นเปลวไฟบ้าง เห็นยมทูตถือ อาวุธมาจะไล่แทง จับลากเขาเอามีดมาเชือดมาเฉือน มีรายหนึ่งอาตมาไปเยี่ยมป่วย เป็นไข้ เขาเล่าให้ฟังว่า เวลาเขานอนกลางคืนเนี่ย จะมีคนเอาหอกขึ้นไปบน คือแล้วโยนลงมาใส่ท้องเขาเขาเจ็บปวด แต่คนอื่นไม่เห็นนะเห็นคนเดียว บางทีกลางวันก็นอนขณะที่กำลังนอนป่วยดิ้นทุรนทุรายอยู่เนี่ย ก็มีคนเอาไม้ยกท่อนซุงมาสามคนสี่คนมาโยนใส่เขา เขาก็เจ็บปวดทรมาน แต่คนทั้งบ้านก็ไม่มีใครเห็น เขาก็เห็นภูตผีปีศาจมาจะมาบีบคอบ้างเอาขวานมาไล่ฟันบ้าง คนก็เห็นว่าพวกนี้ประสาทหลอนเพ้อเป็นภาพลวงตา แต่จริงๆนี้เขาเรียกว่า กรรมอารมณ์นิมิต ที่มันปรากฏก่อนตายเมื่ออารมณ์ของเรานึกถึงบาปบาปก็จะมีกำลังและส่งผล เวลานั้นก็โดนพวก ยมทูตบ้าง ยมพบาลบ้างหรืออะไรตาอะไรที่จะลากเขาไปสู่ไฟนรก ความสะดุ้งกลัว ดิ้นทุรนทุราย จนกระทั่งตาย